สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อทองเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ อ่า เหรียญนี้พิเศษตรงไหนครับ พิเศษตรงที่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ อ่ะ เมตตาอธิษฐานจิตด้วยนะครับ เหรียญนี้ท่านหลวงพ่อคูณนะครับ ท่านเมตตาร่วมอธิษฐานจิตเหรียญนี้ด้วยนะครับ ผม อ่ะ กล่องเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมกล่องเดิมๆ รายการนี้จะเป็นรายการเนื้อทองแดงผิวมันปูนะครับ อ่ะ รายการนี้นะครับจะสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงผิวมันปูสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ สร้างไม่เยอะเลยนะครับ ผม อายุเหรียญเนี่ยอยู่ประมาณที่ เก้า ปีนะครับ ผมดูครับ ผมในความส่วนตัวผมนะ ผมชอบนะ สวย สวยมากครับ สวย ดูครับ ดูการแกะบล็อกแกะพิมพ์ของช่าง อันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็นพี่ช่างหวานนะครับ ในการแกะบล็อกสวยงามจริงๆครับ สวยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปผมจะลงรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับ ผม อ่าดูครับ จะมีตอกโค้ดทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดเลขเก้าที่ไหล่ แล้วก็มีตอกโค้ดคำว่าทองอยู่ที่อ่าสังคตินะครับ แล้วก็จะมีตอกเลขโค้ดกำกับจำนวนการสร้างนะครับ ผมเพื่อป้องกันการปลอมแปลงนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังจะเขียนคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ วัดพระพุทธบาทเขายายหอมจังหวัดชัยภูมินะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมจังหวัดชัยภูมินะครับ แต่มีการนำมาร่วมพิธีเมตตาอธิษฐานจิตณวัดบ้านไร่ให้หลวงพ่อคูณร่วมเมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ อ่า ณ ปัจจุบันตอนนี้หลวงพ่อทองได้จำวัดอยู่ที่วัดบ้านไร่นะครับ ทางลูกศิษย์ลูกหาหรือทางญาติโยมเนี่ยนิมนต์หลวงพ่อทองมาจำวัดหลังจากที่หลวงพ่อคูณได้มรณภาพลงไปแล้วนะครับ ผม ขอบคุณนะครับ ถ้าเกิดยังไงชอบ อ่าผมกราบขอรบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามดูขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ เทวดารักษาคุ้มครองบารมีหลวงพ่อทองคุ้มครองนะครับ ขับรถขับเรือแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ